โรงเรียนบ้านสาวแลเป็นโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หก ตำบลโพตาก อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย สีประจำโรงเรียนสีแดงและสีน้ำเงิน อักษรย่อโรงเรียนบสล โดยในระยะเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมา ได้มีการบริหารงานโดยนางณัจฉรียา ตะระชูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาวแล มีบุคลากรทั้งหมด สิบ คน ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้เด็กมีความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนมีความรู้ตามมาตรฐานตามหลักสูตรแกนกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติมเป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การจัดชั้นเรียน ห้องอนุบาลจำนวน สอง ห้องเรียนประถมศึกษาจำนวน หก ห้องเรียนรวมทั้งหมด แปด ห้องเรียน มีผลงานที่ผ่านมาคือส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัล หนึ่ง การแข่งขันเดี่ยวโปงลาง รางวัลเหรียญทอง สอง การแข่งขันเวทคณิตป หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง สาม การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์รางวัลเหรียญทอง สี่ การแข่งขันภาษาไทยคันลองท่องจำบทอาขยานป หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง ห้า การแข่งขันการแปรรูปอาหารป สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทอง หก การแข่งขันอ่านข่าวรุ่นเยาว์รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเหรียญทอง เจ็ด การแข่งขันเครื่องร่อนเดินตามป หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง แปด การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย รางวัลเหรียญเงิน เก้า การแข่งขันเล่านิทาน รางวัลเหรียญทอง สิบ การแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโช รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเหรียญทองและการแข่งขันกีฬา กรีฑานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่งเกม ได้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันกรีฑาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การได้รับบุคลากรใหม่ที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนให้สูงขึ้น การเข้าร่วมแข่งขันกีฬาระดับกลุ่มเครือข่าย โดยได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทกีฬาและรางวัลชนะเลิศขบวนพาเหรด มีคณะครูที่จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย มีทั้งการเรียนการสอนแบบบูรณาการการจัดการสอนแบบ ดี เอล ที วี และมีการส่งเสริมกิจกรรมที่นักเรียนมีความสามารถพิเศษ ผลงานที่ภาคภูมิใจด้านสิ่งแวดล้อม โรงเรียนได้มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้มีความสะอาดสวยงามร่มรื่นน่าอยู่น่าเรียนและปลอดภัย มีการปรับภูมิทัศน์ของโรงเรียนโดยการเทพื้นลาดคอนกรีต มีการปรับหน้าดินบริเวณสนามหญ้า ตัดตกแต่งต้นไม้ซ่อมบำรุงอาคารแก้ปัญหาระบบไฟฟ้า ตกแต่งต่อเติมป้ายภายในโรงเรียนให้มีความสวยงามจัดมุมเช็คอินโรงเรียน การวาดภาพทาสีสนามเด็กเล่นทางเดินให้เหมาะกับการเรียนรู้และเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กปฐมวัยและเตรียมความพร้อมในการต้อนรับคณะศึกษาดูงานและแขกที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียน มีการจัดตั้งผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อซ่อมแซมปรับปรุงห้องน้ำและอาคารอนุบาล มีการเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนการนิเทศแบบใช้เขตพื้นที่เป็นฐานของเขตพื้นที่กลุ่มเครือข่ายผู้บริหารสถานศึกษาการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมได้รับการสนับสนุนและไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา และได้รับความไว้วางใจของชุมชนจนส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีและเป็นที่ยอมรับของชุมชนและได้รับความเชื่อใจและความร่วมมือจากการทุ่มเทกำลังกายกำลังใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของชาวบ้านสาวแล ทำให้โรงเรียนบ้านสาวแลเป็นโรงเรียนที่สง่างามและพร้อมที่จะเป็นโรงเรียนที่สร้างนักเรียนให้เป็นคนเก่งคนดีและจะเป็นสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่จะสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมต่อไป